ประเด็นใหญ่รอบรั้วปีศาจแดงในช่วงรอบวันที่ผ่านมาดูจะหนีไม่พ้นข้อมูลข่าวสารจากการเปิดเผยของสื่อใหญ่ระดับเอลปารีสแล้วก็ฟอบเผยออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแผนจะดึงผู้เล่นของบาร์เซโลนา2คนในหน้าร้อนนี้ให้ได้ซึ่งชื่อของผู้เล่น2คนดังกล่าวในหน้าข่าวนั้นไม่ได้ชวนให้ฮือฮาหรือน่าประหลาดใจครับเพราะหนึ่งชื่อก็คือเฟรงกี้เดยองที่สื่อเจ้าต่างๆนิยมนำมารีไซเคิลขายใหม่อยู่ตลอดส่วนอีกคนคือโรนัลด์ อาราโคซึ่งก็ไม่ได้ทำให้แฟนผีรู้สึกต้องว้าวอะไรแต่เนื้อหาในส่วนที่ทำให้ต้องตั้งคำถามตัวโตมากกว่านั่นคือในรายงานของทั้งสองแหล่งข่าวข้างต้นระบุเหมือนกันในแง่ที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะได้รับเงินทุนการลงตลาดในจำนวน500ล้านยูโรซึ่งตัวเลขดังกล่าวที่สื่อรายงานออกมานั้นมันทำให้สงสัยว่าเงินทุนก้อนนั้นจะมาจากไหนกันหรอรวมไปถึงว่าต่อให้มีเงินทุนก้อนนั้นจริงๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าจะไม่มีทางใช้จ่ายตูมเดียวในตลาดหน้าร้อนเพียงหน้าต่างเดียวเนื่องจากยังไงก็ต้องติดกฎ Financial Fair Play อยู่แล้วแน่นอนครับว่าข่าวชิ้นนี้พอถูกรีทวิตออกไปก็มีความคิดเห็นแฟนบอลที่กระหน่ำเข้ามาแสดงความคิดเห็นส่วนมากคือการตั้งคำถามสงสัยว่าข่าวชิ้นนี้น่าจะถูกเขียนขึ้นมาจากบุคลากรข่าวที่กำลังแห้งมาจากวันหยุดหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกไม่ต้องไปนับว่ายังไงก็ใช้เงินจำนวนระดับนั้นในตลาดหน้าเดียวไม่ได้เพราะละเมิดกฎการเงินของยูฟ่าแน่ๆแต่ยังต้องถามกลับไปด้วยอีกว่าเงินจำนวนนั้นน่ะจะมาจากแหล่งทุนใดเรียกว่าเป็นประเด็นปั่นประสาทการรับรู้ข่าวสารของแฟนบอลประจำรอบวันที่ผ่านมาอย่างไม่ต้องสงสัยครับขณะเดียวกันยังมีอีกชิ้นข่าวที่จัดอยู่ในระดับปั่นประสาทไม่แพ้กันโดยข่าวชิ้นนี้มาจากเอลปาอิสรายงานด้วยแล้วก็เมโทรยูเคเล่นตามด้วยนั่นคือการระบุว่าชีคแจสซิมจากกลุ่มทุนกาตาร์ที่กำลังเจรจาซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในเวลานี้นั้นยิ่งนานยิ่งรู้สึกถึงความไม่ชัดเจนอะไรสักอย่างจากครอบครัวเกลเซอร์ที่ยังลังเลไม่จบไม่สิ้นว่าจะตอบรับข้อเสนอจากใครระหว่างพวกเขากับเซอร์จิมแรดคลิฟกันแน่ในรายงานข่าวก็เลยระบุว่าอาจมีความเป็นไปได้ที่หากสุดท้ายครอบครัวเกลเซอร์ขายช้าหรืออาจขายให้กับเซอร์จิมไปจนถึงกระทั่งไม่ขายเลยกลุ่มทุนของชีคจัสซิมก็จะหันไปเจรจาซื้อเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาปลุกปั้นให้เป็นพญาค้อนโยเนียของเทพทอให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยแต่ข่าวชิ้นนี้ก็ถูกนักข่าวชื่อเบนจาคอบจาก CBS Sport ออกมานำเสนอทิศทางที่หักล้างไปเรียบร้อยด้วยระบุว่าแม้ชีคจัสซิมจะพลาดการเทคโอเวอร์ปีศาจแดงจริงๆมันก็ไม่ได้มีเหตุผลหรือน้ำหนักมากพอที่จะทำให้กลุ่มทุนกาตาร์ในนามมูลนิธินายทูหันไปหาเวสต์แฮมยูไนเต็ดแน่ๆและเบื้องต้นตอนนี้กลุ่มทุนกาตาร์ก็ไม่เคยมีการติดต่อไปยังเวสต์แฮมยูไนเต็ดแต่อย่างใดเลยด้วยก็เอาเป็นว่า2ข่าวแรกของรอบรั้วปีศาจแดงเช้าวันนี้เสพกันในแบบมีวิจารณญาณฟังหูหนึ่งแล้วก็เอามือดึงอีกหูไว้แล้วกันนะครับขยับมาดูที่ประเด็นอื่นที่น่าสนใจมีรายงานชิ้นหนึ่งที่ถูกทำโดยนักข่าวฟุตบอลลอนดอนสายวงในท็อตแนมฮอสเปอร์ออกมารายงานไว้ในทำนองว่าภายในวงลึกของทีมไก่เดือยทองกำลังมีความรู้สึกเสียดายที่ครั้งหนึ่งพวกเขาไม่เปิดกว้างมากพอจะลุกเข้าหาเอริกเทนฮากมาช่วงปี 2021 ซึ่งตอนนั้นท่าทีของเอริกเทนฮากถือว่าอยู่ในสถานะเปิดพร้อมย้ายมาหาความท้าทายใหม่ๆในลีกอื่นโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วต้องย้ำนะครับว่ารายงานออกมาโดยนักข่าวชื่ออเลสแดโกที่สังกัดอยู่กับฟุตบอลลอนดอนซึ่งเป็นสำนักข่าวที่มีหน้าเว็บไซต์ในชื่อเดียวกันสำหรับเอริกเทนฮากเมื่อวานนี้ก็ยังมีชุดคำพูดของคาเซมิโลมิดฟิลด์ชาวแซมบ้าออกมา1ชุดคำซึ่งเนื้อหาเป็นไปในทำนองของการยืนยันว่าเอริกเทนฮากเป็นกุนซือที่ทำงานบนหลักการให้เกียรติและเคารพแฟนบอลและก็ผู้เล่นอย่างมากคำพูดของคาเซมิโลเป็นประมาณนี้ครับเขาคือผู้จัดการทีมที่ให้เกียรติและเคารพนักฟุตบอลทุกคนรวมถึงแฟนบอลความทะเยอทะยานและแรงผลักดันของเขาทำให้ผมประหลาดใจอยู่เสมอเขาเรียกร้องมากกว่าเดิมเสมอเพราะสำหรับเขา 100% มันยังไม่พอ ตอนนี้เราเข้าใกล้เป้าหมายการกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกที่ตั้งใจไว้แต่เรายังไม่ได้การันตีเรายังต้องการอย่างน้อย1คะแนนแต่เกมนัดต่อไปกับเชลซีเราจะลงสนามโดยคิดว่าขอแค่แต้มเดียวไม่ได้แน่เอริกเทนฮากเขาทำงานอย่างหนักมีความทะเยอทะยานที่สูงมากๆและมันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงสโมสรแห่งนี้เราแค่ต้องให้เวลาเขาได้ทำงานก็เท่านั้นบางทีคำพูดยืนยันอีกเสียงจากปากของนักเตะระดับแชมเปี้ยนอย่างคาเซมิโร่ซึ่งผ่านการคว้าแชมป์ยุโรปมานับไม่หวั่นไม่ไหวแต่ก็ยังรู้สึกทึ่งไปกับการทำงานกับเอริกเทนฮากไม่ได้เนี่ยจะเป็นอีกหลักฐานว่าทำไมหากข่าวที่บอกว่าวงในสเปอร์กำลังเสียดายที่ไม่ได้ติดต่อหาเอริกเทนฮากเองทั้งที่โอกาสเปิดตั้งแต่ปี 2021 เป็นจริงแล้วมาเห็นแนวทางการทำงานที่เน้นวางระบบใหม่ตั้งแต่รากฐานกับปีศาจแดงเวลานี้แล้วพวกเขาจะเกิดความรู้สึกเสียดายขึ้นมาในขณะที่พวกเขาเองยังคงต้องควานหาคนที่จะเข้ามารับเผือกร้อนที่เดอะเลนต่อไปในอนาคตย้อนกลับไปที่ตัวของคาเซมิโร่รอบวันที่ผ่านมาเจ้าตัวยังได้ออกมาเคลื่อนไหวในเชิงส่งกำลังใจกลับไปถึงอดีตรุ่นน้องในทีมราชันชุดขาวและเป็นรุ่นน้องร่วมชาติบราซิเลียนเหมือนกันอย่างวินิซิอุสจูเนียร์ซึ่งเพิ่งโดนประเด็นเหยียดผิวเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็นับไม่หวั่นไม่ไหวซึ่งคาเซมิโร่ส่งข้อความถึงวินิซิอุสระบุว่าตัวเขานั้นรู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจกับวินิซิอุสมากๆที่เกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์นี้อีกแล้วพร้อมทั้งระบุว่าสังคมไม่ควรเพิกเฉยกับพฤติกรรมแบบนี้เพราะถือเป็นพฤติกรรมที่กระทบสังคมในภาพรวมมันจึงต้องมีบทลงโทษที่ชัดเจนกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแล้ววิงวอนไปยังทางลาลิก้าด้วยว่าควรมีมาตรการที่มันเข้มแข็งต่อกรณีแบบนี้ได้แล้วเนื่องจากนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มันเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลสเปนแต่เกิดขึ้นซ้ำซากมาตลอดคาเซมิโร่บอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้กระทบภาพลักษณ์ฟุตบอลสเปนเองด้วยและก็ยังกระทบภาพลักษณ์ของวงการฟุตบอลในองค์รวมของทั้งโลกนี้ด้วยเรียกว่านอกจากทางบอลดีแล้วทางการแสดงออกในเชิงประเด็นปัญหาสังคมคาเซมิโร่ก็มีจุดยืนที่น่าชื่นชมไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับทีนี้ไปดูกันต่อที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่คนข่าวระดับบนของวงการออกมารายงานข้อมูลที่ระบุว่าตลาดหน้าร้อนนี้อาจเป็นอีกหนึ่งตลาดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบปัญหาเรื่องการจับจ่ายเพราะจนถึงเวลานี้ยอดเงินทุนตั้งต้นที่จะถูกโอนลงมาเป็นงบประมาณเสริมทีมของเอริกเทนฮากก็เชื่อว่ายังไม่ได้มีการอนุมัติอะไรออกมาเพราะเบื้องบนในฝ่ายการเงินติดพันกรณีขายทีมที่ยังไม่จบไม่สิ้นเสียทีแต่กระนั้นโรมาโน่ก็ยังทำรายงานว่าในภาคปฏิบัติของทีมงานสรรหาผู้เล่นของปีศาจแดงยังคงดำเนินงานต่อไปอยู่และเริ่มมีการสอบถามราคาเบื้องต้นกับทางยูเวนตุสเพื่อดูว่าดูซานวลาโฮวิชหนึ่งในเป้าหมายในหน้าข่าวจะมีราคาประมาณเท่าไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโรมาโน่ยืนยันว่าชื่อของดูซานวลาโฮวิชก็จัดอยู่ในรายชื่อเป้าหมายสำรองของทางปีศาจแดงเท่านั้นโดยเป้าหมายหลักที่โรมาโน่เชื่อว่าเอริกเทนฮากจะพยายามก่อนคือตัวใหญ่อย่างแฮร์รี่เคนแล้วก็วิกเตอร์โอซิมเฮนโดยในรายของแฮร์รี่เคนนั้นโรมาโน่ระบุว่าวงในสโมสรปีศาจแดงมีความรู้สึกร่วมตรงกันค่อนข้างมากโดยว่าเป็นเป้าหมายที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการกลบจุดด้อยของทีมที่เผยให้เห็นมาตลอดในซีซั่นนี้โรมาโน่ยังรายงานต่อเนื่องด้วยว่าในตำแหน่งกองหลังนั้นแม้ที่ทางข่าวจะเทไปทางคิมมินแจค่อนข้างมากแต่ลึกๆโรมาโน่ย้ำเลยว่าเอริกเทนฮากเป็นระดับ big fan ของเยเลนทิมเบอร์อดีตลูกน้องเก่าของเขาที่อาแจกมากๆแล้วก็ยังรายงานไปในส่วนของสถานการณ์อนาคตของอารอนวันบิซาก้าโดยว่าแม้จะมีการพยายามเร่งทำผลงานขึ้นมาได้ดีในระยะหลังที่ได้รับโอกาสลงสนามแต่หลักๆแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังวางเป้าหมายว่าหากพวกเขาได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจมากพอเพื่อขอซื้อวานบิซาก้าเข้ามาทีมก็จะรับไว้พิจารณาเพราะเอริกเทนฮากมีความต้องการจะได้แบ็คขวาคนใหม่เข้ามาเติมทีมแทนอย่างที่เคยมีข่าวมาตลอดก่อนหน้านี้ซึ่งในแง่หนึ่งมันก็ถูกนำไปโยงกับเคสของเยเลนทิมเบอร์ที่ตัวของโรมาโน่พูดเองว่าเทนฮากชื่นชอบและหากเป็นไปได้ก็จะพยายามลุกคืบเข้าหา ซึ่งจุดที่บอกว่ามันสอดคล้องกับประเด็นของวานบิซาก้านั่นก็เพราะเยเลนทิมเบอร์มีฟังก์ชันการเล่นที่รับบทบาทแบ็คขวาได้ด้วยมันจึงค่อนข้างมีโอกาสที่เทนฮากจะสนใจจริงจังแต่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของตัวนักเตะที่อาแจกเองด้วยเช่นกันว่าเปิดรับโอกาสที่จะมาร่วมงานกับเอริกเทนฮากมากแค่ไหนเคสของทิมเบอร์แม้จะยังเป็นแค่ข่าวแต่ก็มีการวิเคราะห์ที่น่าสนใจเอาไว้บ้างเลยว่าอาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมและอาจเป็นจิ๊กซอว์เติมความยืดหยุ่นหลากหลายในแนวรับให้กับปีศาจแดงได้เพราะหากทิมเบอร์ย้ายมาจริงๆก็จะเท่ากับว่าเอริกเทนฮากจะมีผู้เล่นตำแหน่งฟูลแบ็กซ้ายและขวาฝั่งละคนที่สามารถหุบเข้ามาเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ได้โดยที่คุณภาพไม่ drop ลงซึ่งทางแบ็กซ้ายก็หมายถึงลุคชอที่ซีซั่นนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขาเล่นเซนเตอร์ได้ดีไม่แพ้เซนเตอร์อาชีพเลยแต่หากว่าเรื่องราวมันดำเนินไปในทำนองดังกล่าวก็ต้องยอมรับว่าเอริกเทนฮากต้องแบกรับความเสี่ยงที่หนักหนาสุดๆเนื่องจากในทางกายภาพของทิมเบอร์เขาแทบจะไม่แตกต่างอะไรกับลิซานโดมาติเนสคือเป็นนักเตะร่างไม่ใหญ่มากจุดเด่นคือเล่นบอลด้วยเท้าเป็นตัวเปิดเกมจากแดนลึกได้ซึ่งมันก็อาจเจอปัญหาเกี่ยวกับวิธีการเล่นถ้าหากเจอบอล direct แบบทีมระดับกลางหรือล่างของอังกฤษย้ำว่านี่เป็นเพียงแค่ข้อมูลในเชิงวิเคราะห์นะครับซึ่งต่อยอดมาจากข้อมูลข่าวสารของทางโรมาโนอีกทีหนึ่งเพื่อนๆมีความคิดเห็นประเด็นนี้อย่างไรก็สามารถเพิ่มเติมเข้ามากันได้เลยนะครับส่วนอีกทางหนึ่งกระแสของคิมมินแจก็ไม่ได้ซาลงไปแต่กลับยิ่งจะมีข่าวถูกเล่นออกมามากขึ้นอาทิเช่นมีรายงานจากบางสื่อที่ระบุไว้ในทำนองว่าตัวแทนของนักเตะเริ่มมีการมองหาบ้านพักอาศัยในแมนเชสเตอร์รอท่าไว้แล้วด้วยซ้ำส่วนฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็เล่นประเด็นนี้ด้วยว่าในทางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมองว่าการที่คิมมินแจมีค่าฉีกสัญญาที่ไม่แพงถือเป็นโอกาสครั้งใหญ่มากๆที่พวกเขาสมควรต้องเข้าไปเล่นในดีลและเบื้องต้นโรมาโน่ก็ระบุเลยว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการพูดคุยกับตัวแทนของคิมมินแจบ้างแล้วด้วยส่วนอีกประเด็นที่โรมาโน่ให้แฟนผีจับตาเฝ้ามองให้ดีๆในช่วงนี้คือดีลฟรีของอาเดียงลาบิโอมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสที่โรมาโน่บอกเองเลยว่าปีศาจแดงกำลังมีทีมงานกลุ่มหนึ่งที่เชื่อว่ารับงานมาจากเอริกเทนฮากอีกทอดเพื่อพูดคุยกับทางคนใกล้ชิดของลาบิโอโดยตรงบ้างแล้วด้านของเมลสปอร์ตโดยนักข่าวชื่อไซมอนโจนก็ดึงประเด็นเรื่องของลามุดฮอยลุนกองหน้าของอตาลันตากลับมาในหน้าข่าวอีกครั้งโดยข่าวนี้ระบุถึงความต้องการของอตาลันตาเสร็จสรรพเลยว่าต้องการค่าตัวของนักเตะรายนี้แค่เพียง60ล้านปอนด์เท่านั้นนอกจากนี้โจนยังระบุได้ว่าตำแหน่งกองหน้ายังไงก็เป็นตำแหน่งแรกที่เทนฮากตั้งใจจะจัดการให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมองว่าเหลืองบไปจัดการในส่วนอื่นต่อได้อีกอย่างไรบ้างด้านแมนเชสเตอร์นิ่งนิวรายงานเรื่องของดีนเฮเดอร์สันเพิ่มเติมในแง่ที่ว่านอตติงแฮมฟอเรสต์สนใจอยากซื้อขาดโดยข่าวก่อนหน้านี้ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าฟอเรสต์จะซื้อในราคาเท่าไหร่กระทั่งแมนเชสเตอร์นิ่งนิวเพิ่งรายงานว่าตัวเลขอาจสูงในระดับ30ล้านปอนด์จากประเด็นข่าวเกี่ยวกับตลาดมาต่อที่เรื่องในประเภทวงในตามรายงานของลอรี่วิทเวลนักข่าวจากสำนักดิเลติกที่เขียนบทความบนหน้าเว็บไซต์มีเนื้อหาบางช่วงตอนเปิดเผยเรื่องที่อาจทำให้เรดอาร์มี่รู้สึกรังเกียจอัฟฟามเกลเซอร์มากขึ้นอีกเป็นร้อยเท่าโดยย้อนกลับไปเกมนัดชิงชนะเลิศลีกครับเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจำได้ไหมครับว่าอัฟฟามเกลเซอร์เดินทางมานั่งชมเกมในวันนั้นด้วยแต่รายละเอียดการเดินทางคือนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมาและลงค่าใช้จ่ายใส่ลงไปในบัญชีรายจ่ายของสโมสรเช่นเดียวกับนัดชิงชนะเลิศ FA คัพเวอร์ชันผู้หญิงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายแพ้กับเชลซีไม่กี่วันก่อนอัฟฟามเกเซอร์ก็ได้มาชมเกมด้วยและใช้วิธีการลงค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบัญชีของสโมสรคำถามของบรรดาแฟนบอลในทวิตเตอร์ที่เกิดขึ้นตามหลังมาอ่านเรื่องนี้คือค่อนข้างน่าเชื่อได้ว่านี่ไม่น่าจะใช่การกระทำแค่ครั้งสองครั้งแรกแต่มันคงมีรายจ่ายส่วนตัวอีกเป็นร้อยรายการแน่ๆนับตั้งแต่ตระกูลเกเซอร์เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรเมื่อกลางทศวรรษ 1,000 ซึ่งพวกนี้ลงไปในส่วนของรายจ่ายสโมสรใช่หรือไม่ ทิ้งท้ายเป็นประโยคคำถามให้ทุกคนไปหาคำตอบในใจตามความรู้สึกกันเอาเองได้เลยนะครับ